พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
ก็พี่ตื่นเต้นนะสิต้องไปเจอพ่อปาล์มครั้งแรกเนี่ย
แหมไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้ทำตัวสบายๆใจเย็นๆ
พี่จะพยายามนะ
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย นั่นไง อย่าบอกนะว่าหนูไม่ได้เอากุญแจมาด้วยจริงๆอ่ะ ทำไงดีเนี่ย
โอ้ย ขี้ลืมอะไรขนาดนี้เนี่ยปาล์มก่อนออกมาจากบ้านพี่ก็ย้ำแล้วนะว่าห้ามลืมของอ่ะโอ้ยลืมอีกจนได้
พ่อ
ทำไรกันอ่ะ
สวัสดีครับคุณน้าผมชื่อป๊อปนะครับผมเป็นแฟนของปาล์ม เพิ่งมาเยี่ยมคุณพ่อครั้งแรกนะครับคุณพ่อไม่ได้อยู่ข้างในบ้านเหรอครับผมนึกว่าคุณพ่ออยู่ในบ้านซะอีกอ่ะ <laughs> ขอโทษทีครับคุณน้า <laughs> นาฬิกาสวยดีนะครับ
เนี่ยเขาเรียกโรเล็ก
<laughs> คือเมื่อกี้ปาล์มลืมเอากุญแจบ้านมานะครับคุณนะผมก็เลย <laughs>
นี่แกทำอาชีพอะไรของแกวะเนี่ย
อาชีพผมมัน <laughs> กลายเป็นอดีตไปแล้วครับคุณนะ
แล้วอดีตคืองานอะไรวะ
คืองาน
ใครวะ
เออส่งอาหารครับ
วางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเข้าไปเอานะหน้าบ้านตรงนั้นนะ เอ้า แฟนแกหายไปไหนอะปาล์ม
โถเอ้ยออกมาได้แล้วก็แค่คนส่งอาหารเฉยๆอ่ะ
อุ้ย <laughs> ก็นึกว่ามีเพื่อนเก่ามาเยี่ยมอีกแล้วครับ
ฉันว่าฉันมีเรื่องต้องคุยกับแกเยอะเลย แกอายุเท่าไหร่
30ครับ
แล้วบ้านแกอยู่แถวไหน
อยู่เชียงรายครับ
แล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแกหาเงินได้เท่าไหร่วะ
แล้วแต่ผลประกอบการครับแต่ขั้นต่ำก็ 50,000 ครับ
แล้วแกคบกับลูกสาวฉันนานแค่ไหนละ
เกือบจะปีนึงแล้วครับ
แล้ววางแผนจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
แล้วแต่คุณน้าเลยครับ
และอาชีพเก่าแกเลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้วครับเลิกเด็ดขาดแล้วครับ
ก็ดีก็ดี ดีมาก
เราสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับคุณน้า
เจอกันนะพ่อ
อืม ไว้คราวหน้าคราวหลังก็มาเยี่ยมกันใหม่นะ อืม
เป็นไง พี่เหมือนพ่อปาล์มยัง
เลิกตั้งนานแล้วทำไมไม่เลิกสักทีวะฮะ
เออ
รสนิยมดีนะเนี่ยแต่งตัวเหมือนฉันเป๊ะเลย อืม